นี่ผมก็อยากจะรู้นะครับที่ไปถแถลงว่าไม่ใช่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยแต่เป็นพรรคร่วมเสนอพรรคร่วมที่ว่านั้นชื่ออะไรเพราะภูมิใจไทยก็ถแถลงการไม่เอานะครับ รวมไทยสร้างชาติก็ไม่เอาครึ่งของพลังประชารัฐก็ไม่มีใครพูดประชาธิปัตย์เนี่ยชัยชนะเตเตโชเขาก็กแถลงแต่หน้ารองหัวหน้าพักก็ไม่เอาไม่เอาใช่ออกมาแรกๆด้วยคุณชัยชนะชัยชนะนี่ก็ก่อนเพื่อน่ะหัวหน้าพักการเมืองใหญ่ในรัฐบาลเป็นผู้เสนอมาไม่ใช่<ไ>เพื่อไทยเสนอแล้วใครอ่ะก็ภูมิก็นี่แงภูมิใจไทยก็ <ใจ S 2> ไม่เอารวมไทยสร้างชาติก็ไม่เอา นะครับคุณอนุทินก็ไม่คุณพีรพันธ์ก็ไม่นะครับประชาชิที่ปัดก็ไม่พลังประชาัฐครึ่งหนึ่งที่ไม่ได้มาในานามพลังประชาัฐก็ไม่ได้ยินนะครับในานามพักเขาก็แถลงชัดเขาเป็นฝ่ายค้านแล้วนี่ค่ะใครอ่ะแต่ว่าถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้หกประเด็นที่สสเพื่อไทย,ยเสนอก็มีเรื่องของจริยธรรมอยู่ในนั้นแม่มาอยู่ในนั้นอยู่อะไรเป็นเรื่องเดียวกันไงก็เสนอเนี่ยคือเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พอถึงเวลายไหมผมว่าปอดแตกเลี้ยวกลางสีเลี้ยวเลี้ยวก่อนถึงแยกกันเสียด้วยซ้ำเพราะเอาตัวเองมาเป็นตัวตั้งนตอนแรกเนี่ยจะเสนอแก้ไขเกือบทั้งฉบับเว้นหมวดหนึ2 2> ่งหมวดสองให้มีสอสครอคแต่ปรากฏว่ามันไม่ทันเลยเพราะไอ้ที่ถูกร้องโดยเรื่องสนามกอล์ฟอันภายเนะี่ยมันไม่ทัน คือเรื่องอื่นเ่ยนะครับอาจจะยื้ออาจจะดึงอาจจะนุ่นคลุกคลิกคลุกคลิกกันไปได้แต่ว่าก็ไม่ได้ว่ามันจะรอดง่ายนะแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับของของตายทั้งนั้นนะแต่ว่าเรื่องสนามก้ออันภายเนี่ยหนักถ้าเทียบกับกรณีอื่นเรื่องกรณีชั้นสิบสี่เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับจะเป็นอื่นกันไปไม่ได้ที่รอแพทยสภาอย่างหนึ่งปปชก็าก็สอบในทางลับเนี่ย นะครับเรียงกันมาเรียงกันมาคุณสรีพิสทจิ์ก็เพิ่งไปให้ปากคำในวันที่19กันยายนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นทุกเรื่องราวนั้นเนี่ยนะครับก็มีความคืบหน้ากันไปมาคืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับที่มันไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับและคิดจะแก้ไขกฎหมายเห็นไหมเอาเรื่องเดียวนะครับอาจจะมีเรื่องนเรื่องครอบงำอีกเรื่องเรื่องตัวเองทท้งนั้น <okay. S 2> นะครับเรื่องจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และเรื่องการครอบงำ เห็นไหมเร่งเพื่อจะเอาให้รอดความจริงไอเนี่ยคือการข่าตัวตายแต่สุดท้ายด้วยความเป็นนักเลงของเขา,ขาขอยอไอเสือก็เป็นแบบนี้แต่ไหนแต่ไร <laughs> ผมไี่บอกแต่เมื่อวานแล้วคอยดูว่านะครับคือเอาอะไรกับไอพวกนี้มันไอดิจิตอลวันละโอ้โหห้าสิบสี่ล้านคนพร้อมกันทั้งประเทศจ่ายได้รัศมี4สีกิโลนะครับ เป็นี่นะครับไม่มาจากการกู้สักบาทเดียวก็ไม่ครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่กพายุขันทีคิดมาดีแล้วมังกรก้าหัวก้าวกลมีเกร็ดมีเข็วตอนเริ่มสักก่อนอาจารย์ก็เลือหัวเจ้าเกี่ยวก็ไม่เอาบอนก็ไม่เอาเกล็ดก็เริ่มไม่เอาอายจริงๆคือหมายความว่าจะเอาสาระอะไรกับพวกนี้ ทีนี้เนี่ยนะครับผมก็บอกว่าเราเองเนี่ยก็มองเห็นว่ามันไม่ได้ไปกันง่ายนะพรรครัฐบาลเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้เขาก็รู้เขาเดือดร้อนเพราะเนี่ยครับให้ผมจะบอกให้ให้ดูพรรคชาติไทยยุคคุณบัรหาเนี่ยพรรคมัชฌิมาสมัยคุณอนงวันที่เขาถูกยุบไปด้วยพร้อมกับพลังประชาชนนะเพราะเนี่ยนะครับยิ่งจะเอาตัวรอดมันคือไม่รอดภาษาบวยนี่คือออกอาการ ก็ก่อนหน้านี้ปีกว่าเนี่ยรำวงอยู่นั่นนะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะคิดว่าตัวเองได้เปรียบจากรัฐมนูลหกศูนย์ได้แล้วไง okay? นะครับก็รำวงไปรำวงมานะครับแล้วก็ท้ายที่สุดพอมาจวนตัวเข้าไม่เอาแล้วไอ้เรื่องสสรอเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดกระแสสังคมมันแรงเพราะความเป็นจริงผมก็บอกว่าแน่จริงแก้ดินะครับไอ้ที่บอกว่าจุลแพที์ก็จะก็จะได้พิสูจน์ว่าจะติดกันหรือไม่ง่ายที่สุด แต่ด้วยความใจถึงของเขาโดยความเป็นคนรักษาคำพูดของเขาค <c oughs> ่ะนะครับหลายเลี้ยวแล้วกันนะโอ้โหถอยเวลาเวลาลุกเนี่ยขึงขังเวลาถอยเนี่ยนะครับดูไม่ได้หัวหน้าฟังอื่นไปเลยหัวหน้าหไหนจะตอบเมื่อหบอกบอกไม่เกี่ยนี่ย้อนไปดูอาจารย์ชูศักดิ์ คุภูมิธรรมอให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่าไงนะเออคือผมนี่เห็นใจมานะนะครับไม่ค่อยมีประสบการณ์ถ้าคุณภูมิธรรมนะคุณ <อ up S 1> ภูมิธรรมมีประสบการณ์อตอนเรื่องสุนซอยดูการสัมภาษณ์คุณภูมิธรรมเนี่ยจะเห็นเรื่องประสบการณ์น,นะคร,ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับค <ert> ือผมเข้าใจเรื่องความเป็นตัวตนความไม่มีตัวตนอยู่ได้นะครับเพราะว่ามีตัวตนมีสํานึกเนี่ยมันก็จะอยู่ยากนะนะครับเพราะว่าให้กลับไปกลับมาเนี่ยเป็นเราอะไรอะ เดี๋ยวเดินไปหน้าถอยหลังไปหลังไปหน้าสู้ไม่สู้เนี่ยเป็นอย่างนี้ทตลอดผม่น่ทยไม่ไม่พลาดเลยว่าอยดวยถอยทีนี้เพื่อจะบอกว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามอ่ะถอยก็ตายไม่ถอยก็ตายผมจะบอกให้ช้าเร็วเท่านั้นนะค่ะเพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนานมากเท่าไรเนี่ยนะครับแต่ละกระบวนการคุณต้องรู้ว่าอย่างเดย นะครับช้าเท่าไหร่จะเกิดปอนนะ mm. ช้าเท่าไหร่เนี่นะครับจะกระทบเนี่ยนะครับในเรื่องการเจรจาเกตพื้นที่ซับซ้อนนะช้ามากเท่าไหร่จะเจอเรื่องที่กับคอนโดเก้าเก้าปีนะ mm. ชนะครับช้ามากเท่าไหร่เจอเรื่องแลนด์บริดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอความล่าช้าเหล่านี้เนี่ยต้องรู้ไว่อย่างหนึ่งว่ามันจะกระทบต่ออะไรบ้างเวลานี้ถ้าแต่ละองค์กรเขาได้ทําหน้าที่ อย่างที่ควรจะทำเนี่ยผมก็เชื่อว่าต่างคนต่างพยายามนะครับคือถ้าเราเนี่ยนะครับถ้าถ้าโดยกระบวนการว่าภายในเดือนเนี้นะครับก็เหลือไม่กี่วันแล้วเ,เราดูผลสอบจากแพทย์สภานะครับว่าเมื่อเขาแถลงแล้วเขาจะส่งให้กรรมการสิทธิ์และกรรมการสิทธิก็จะส่งต่อให้ปป,ปชหลังจากนั้นปป,ปชเนี่ยครับ ซึ่งเวลานี้เนี่ยนะครับมันก็มีการสอบสวนให้ปากคำเนี่ยนะครับจากอนุปไปถึงอ่ปปชอชุดใหญ่ะนะครับเร็วสุดเนี่ยนะครับว่ากลางเดือนตุลาหรือภายในตุลาสามารถส่งฟ้องได้หรือไม่ <c oughs> ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องนี้แทบจะไม่ต้องพิสูจน์อย่างอื่นและยิ่งไม่ส่งภาพถ่ายจากกรมราชทัณฑ์ะนะครับหรือว่าภาพทีวีวงจรปิดเนี่ยนะครับ ซึ่งปปชเองก็สามารถเรียกภาพจากส่วนอื่นๆได้ในทางรับอยู่แล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับปปชเองก็ไม่ต้องรอภาพนะเพียงแค่รายงานกรรมกา,ารสินการสอบพยานบุคคลอย่างคนเวกเสรีพิสุจิ์การนี่นะครับสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องจากกรมราชทัณ์จากโรงพยาบาลตำรวจนะครับถ้าแพทยสภายืนยันอีกอย่างนึ่งก็สามารถที่จะส่งฟ้องสารดีกา กปในคดียาผู้ดำรงตําแหน่งทางการเมืองได้แล้วะนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยศารจิงออกหมายกรมราชธรรมส่งภาพสอง0ห่งรอยหกสหรือภาพอื่นๆหที่แห่งใดเนี่ยนะครับจากที่ปปชจะเป็นคนชี้เป้าโดยไม่ต้องรอไม่ใช่ว่าไม่ได้ภาพและยังไม่สั่งพวงมันไม่ใช่เพราะโดยพฤติการพฤติกรรมเนี่ยนะครับที่กรรมาการสิทธิ์ซึ่งเขาได้อธิบายรายละเอียด Mm. ถึงความไม่น่าเชื่อของอาการป่วยจริงที่จะสอดคล้องกับร้อยแปดสิบเอ็ดวัน mm. และถ้ามันทุกอย่างมันเป็นเพด้วยความบริสุทธิ์ความโปร่งใสเนี่ยความนะครับบัตรนี้ในกรมราชธารรมส่งภาพไปแล้ว mm. นะครับตามเนื้อผ้าแล้วภาพนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นภาพที่จะเอามาเผยแพร่ mm. และเทียบเคียงกันเนี่ยนะครับปกติไม่เคยกรมราชธรรมนี้ก็ไม่เคยขออนุญาตจ,จากคนป่วยนะ mm. ก็ทําไมวันที่ประธานกรรมธิการตํารวจไปโรงพยาบาล ไอ้ตำรวจอ่ชั้นเจ็ดให้ให้ดูถึงผู้ต้องการชั้นสิบสี่ไม่ไม่ให้เข้าถึงห,อห้องนะครับเพราะฉะนั้นวันที่พลวเวกเสรีพิสุจน์เนี่ยนะครับซึ่งเขาไปสองครั้งไปมามา,มาเนี่ยนะครับก็มีคนไปด้วยทั้งสองครั้งแต่ว่าไอ้คนที่ไปด้วยเป็นคนละคนกัน,นส่ยืนยันอย่างหนึ่งก็คือไม่มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ควบคุมตัวอยู่ดขณนานั้นนี่ก็น่าสนใจทุกอย่างมันเพียงพบอยู่แล้วที่จะสั่งฟ้อง โดยพฤติกรรมแวดล้อมต่างๆญ<ย>าตินานๆมาเยี่ยมทีมทุกๆอย่างมันมันมีพิรุธหมดอะ่ะแต่ว่านี่เดี๋ยวรอรอทั้งกรรมการิทธิ์มาแล้วรอแพทย์สภาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไปร้องเพิ่มนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยร้องแค่ในเรื่องของราชทันกับเจ้าหน้าที่รัฐแต่พอชัดเจนนะเนี่ยก็จะไปร้องเพิ่มลากเอาทัศนินชินวัตรเข้ามาด้วย ในฐานะร่วมกระทำการเพราะเป็นผู้ที่ร่วมแล้วก็ได้รับผลประโยชน์จากเรื่องนี้โดยตรงก็เป็นเหมือนเป็นผู้ได้รับผลและคืออย่านึกว่าอย่านึกว่าที่ไม่มีชื่อเนี่ยไม่มีใครร้องไม่ใช่รอกระบวนการแต่หลังจากนี้พอมาเริ่มชัดเจนก็จะร้องอะเพราะว่าถ้าทุกอย่างเป็นไม่ชอบก็ต้องกลับสู่สถานะเดิมค่ะ ก็ผมยังกลับไปขังใหม่ได้ทั้งที่จงไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยก็สั่งปล่อยแท้ๆนะครับแล้ะก็ไม่ได้ไปอยู่โรงพยาบาลเหมือนอย่างที่ว่าคแต่ว่าเอาเถอะครับว่าอย่างไรก็ตามบ้านเมืองนี้ผมก็ยังเชื่อว่าอย่างไรก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันทําอะไรได้เมื่อวานนี้ผมบอกว่าแก้เลยนะแต่มาวัเรื่องจริยธรรมเรื่องความเนสัตย์สุจริต เรื่องการครอบงำจะได้รู้ว่ามีไฟเขียวจริงไหมไหจะได้พิสูจน์ไงว่ามีไฟเขียวจริงหรือเปล่านะครับคนทั้งบา้านทั้งเมืองก็จะได้รู้ว่าเอาไฟเขียวจริงเอาถ้าแก้ได้ก็ยกบ้านเมืองให้พวกนี้ไปก็ทํานั้นนะครับท้ายที่สุดเก็บผ้าเก็บผอดกับหลังอันเหมือนเก <laughs> ่งเหลือเก <laughs> นินคิดเป็นวแล้วเวลาถอยนี่ไม่เกี่ยวเพื่อไทยไม่ได้เสนอสมัยนี้นักเรงนุ่งผ้าถุงนะเวลาโอเสนอขึงขัง นะครับเห็นข้องต้องกันนะครับแต่ว่านะครับสุดท้ายเนี่ยเจอ่ยวกันหลังในเวลาเวลาถอยนี่กูไม่เกี่ยวแล้วซัดทอดใส่เพื่อนีเอัวหน้าพัรการเมืองใหญ่หัวหน้าพรรคไหนพรรคการเมืองใหญ่ในรัฐบาลพรรไหนใหญ่ต้องถามว่าใหญ่ระดับไหนด้วยนะใหญ่สองขาคือปัญหาก็แต่ละพรรคที่เอ่ยชื่อมาก็แถลงการไม่เอาทั้งนั้นอ่ะ นะครับเป็นสทอดใรอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามอ่ะคือคือนักการเมืองเวลาเนี่ยเวลาตัวเองได้ประโยชน์จะไม่ค่อยคิดอ่ะและก็จะกลัวความจริงมันไม่ใช่มันเพิ่งมาปลอดปอดมานานแล้วอตอนไม่กล่าวโวตมาสามแล้วก็ไปแก้ไขเป็นรายมาตราเอาเรื่องแรกก็ฆ่าตัวตายก่อนเลยที่มาของสโอ โดยไปตกลงข้อ,อการร่วมมือกับสวชุดเดิมว่าเนี่ยนะครับที่ไม่สามารถเป็นต่อได้ให้สามารถลงรับสามาัครรับเลือกตั้งต่อได้ตายคาที่เลยนะที่นี้เนี่ยนะครับประมาครั้งนี้ก็ตัวเองถูกร้องเรื่องนี้อยู่มันจะรอดอยังไงอะนะครับและพรรคการเมืองเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงไงมันจะโดนกวาดกันทั้งกระดานะนะคนะ่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามอ คือถ้าคิดว่ามันทุกอย่างมันเรียบร้อก็ดูอาการดูอาการดูสภาพเนี่ยนะครับก็รู้อยู่แล้วน,นะครับว่ามันจะมั่นคงสถาบันได้ยังไงรัฐบาลปันอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาเห็นให้เจ้าหนุ่มไอ้พวกนี้มาไอ้หนุ่มคนเยอะๆคือเวนตะไลอ่ถ้าใครรู้บอกแสว่าอยู่ที่ไหนก็แจ้งหน่อยนะคะแต่ประเด็นประเด็นของรัฐบาลแม้วันนี้ท่าทีเรื่องการถอยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราโดยเฉพาะเรื่องของจริยธรรมเนี่ยคุณจิรพรบอกถอยก็ตายไม่ถอยก็ตายเพราะเนี่ยนะครับคือไม่ถอยก็ตายเร็ว มันพังอยู่แล้วคือเรื่องนี้คนมันับไม่ได้คือถ้าคนไทยเนี่ยนะครับยอมบอกว่าต่อไปนี้เราไม่ต้องรื้อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่ต้องมีมาตรฐานทางใจธรรมไอเสือร้นเราอยู่แบบนั้นเราก็ได้อยู่แบบนี้ก็ <laughs> ปกครองแบบเสือเสือแต่โหนวันชัยที่บอกว่านี่ตอ,อนแรกเตือนนะคะว่าอย่าทำอะไรแนวนี้ถ้าทำนี่ก็ยังเป็นนารีขี่ม้าขาวอยู่นะจะอยู่ได้อีก นูพนไงโฆษกรัฐบาลไม่ต้องหาใครที่ไหนตั้งวันชัยเนี่ยแหละไม่มาี๋้วค่อยดูวันชัยนานๆนะครับผมเชื่อว่าวันชัยก็คือวันชัยนั่นแหละในส่วนของการหลุดเก้าอี้เนี่ยนะคะคุณจรพรที่วันนี้ก็มีคนวิพากษ์เรื่องนี้เหมือนกันว่าเรื่องของการตั้งรัฐมนตรีช่วยคมนาคมอาจจะเป็นประเด็นทําให้คือมันเรื่องมันเยอะค่ะ คือกรณีเรื่องรัฐช่วยคมานาคมเนี่ยนะครับมันปัญหามาเนื่องจากการเลือกตั้งอาบาจน,นายกอบจ<ม>คนที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยนะครับไม่ใช่ตัวนายกอบจแต่เป็นคนไปทําให้นะครับและกกตเองก็ความเป็นจริงมันต้องดําเนินคดีทางอาญากับนายกด้วยนะ แต่ว่าในคําพิพากษาได้เขียนไว้ชัดเจนถ้าเรื่องใจเรื่องใจย่าทํก็ไปถึงหมดมเช่นเดียวกับกรณีงานเลี้ยงตอนเลือกตั้งนายกอบจอปทุมะนะครับดําเนินคดีกับเจ้าภาพค,ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับหัวหน้าพักที่ทรงมันะเว้นไม่ได้นะครับทั้งจัดเลี้ยงจัดหมอจัดหมอรและศพในเขตเลือกตั้งเนี่ยนะครับไม่ว่าเลี้ยงทางตรงทางอ้อมเนี่ยนะครับในทางการเมืองเขาก็รู้กันทั้งนั้นนะอะ นะครับแม้ว่าจะไม่ประกาศที่ก็มีค่าเท่ากันนะ,นะครับที่ัตรที่ผ่านมาก็มีกรณีตัวอย่างมากมายบัดนี้ก็มีคนไปร้องให้นำเนินคดีเพิ่มนะครับสำหรับคนที่ไปงานในวันนั้นนะครับที่มีผลยังมีนัยยะสาคัญนนะทีนี้เนี่ยนะครับเราก็ดูเหมือนเหมือนประตูหมดเนี้ยเห็นไหม ไม่มีใครไปช่วยหาเสียงนายกชานเลยนะใช่ใช่คนเก่งหายไหนหมดนะครับโอ้ตอนแม่โูโอดีใจเชียกันหมดตอนนี้มีคนเดียวที่ออกมาคุณเฉลิมอยู่บำรุงสัตว์ใจใช้คำนี้แล้วก็ไปแสดงตัวนะครับในนี้เนี่ยนะครับคือคือเลือกตั้งันนี้เนี่ยนะครับความจริงพอความจริงปรากฏนะนะครับคะแนนพีแจ๊ดก็มา ถึงขนาดที่แทบสิ้นมัดมัดหรือว่าสิ้นสงสัยแต่ว่าดูเวลาที่ยกแรกที่พวกนี้เนี่ยนะครับส่งในนามพักเอากำลังบุคลากรไปช่วยไปสนับสนุนนะครับพอยกสองแจกไปเหลือไอเสือถอยเหมือนันนะครับคือความเป็นจริงนั้นเนี่ยถ้าเนี่ยนะถ้ามีความรับผิดชอบเนี่ยต้องขอโทษประชาชนและก็เสนอให้ แม้ว่านี่ยนะครับยังใช้ผู้สมัครชุดเดิม,มแต่ว่าต้องพักต้องแสดงเจตนารมณ์ชัดแล้วว่าอืเสนอให้ตัวผู้สมัครนายกต้องยุติอืนะแต่ว่าก็ไม่มีความรับผิดชอบใดๆก็ใช้ความเงียบความประหวังนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งแรกที่คือคักแต่ครั้งที่สองหาตัวไม่เจอ,อนะครับ ก่อก็เงียบตอนแรกโอ้โชว์แต่ละคนก็แสดงความดีใจแสดงความเหนือเนีนแล้วคุณวันก็ต้องออกจากภักด้วยไปด้วยทีๆๆยน,นี้น,นะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือเหมือนกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ สุดท้ายเนี่ยเวลาเลี้ยวไม่สนใจเหมือนดิจิตอลบอลเลตมันมันคืออะไรเป็นดิจิตอลน่ะพวกนี้กดใจเงินใช่ไม่มีไม่มีรสศมสี่กิโลไม่มีอะไรตั้งนั้อ่ะเหมือนหนึ่งใช้อะไรก็ใช้ใช้อะไรก็ตามใช่ไแล้วแต่เลยหมายความว่ารบ้านเมืองก็อยู่แบบนี้แล้วถึงเวลาก็ไปหาเสียงยังไงอะไปหาเสียงเรบอกได้แค่เงินหมือนประชาชนนะเห็นไหมค่าแรงก็ยังไม่ได้ ก็ก็ไม่เกี่ยวอีกน,นั่นแหละเพราะว่าแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยนะครับสิ่งที่สําคัญที่สุดผมว่าประชาชนเนี่ยต้องถึงรู้ว่าสถานการณ์มันมันไปไม่ได้นะครับผมว่าตัวเนี่ยนะครับผู้นําเองก็ย่อมที่จะรู้ดีนะครับว่าศักยภาพอย่างไรนะครับบางเรื่องที่ไป็นาริปบางเรื่องไม่กลัวนานอ่ะมันพื้นฐานมากนะครับก็คือหมายความว่ามันง่ายๆนะครับคือหมายถึงว่ามัน ถือไนดะ้มันมันไม่ต้องอะแค่พื้นพื้นฐานอะเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันมันยังมันไม่ถึงว่ามุมมองของผมว่าคือคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีมันต้องมีความพร้อมนะ mm. มันไม่ต้องเก่งทุกเรื่องหรอกนะครับแต่ว่าฟังนะครับและเข้าใจอะไรไม่เข้าใจก็ถามจนกระทั่งเข้าใจ mm. และก็มาอธิบายความ mm. นะครับและก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นต้องทุกเรื่องเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นแบบอย่างนะครับดังนั้นพอมาถึงจุดเนี้นะครับผมเองก็เห็นว่าเนี่ยมันมาถึงจุดที่ย่ำแย่จร cin ิงดีๆนี่คือถ้าเป็นไปได้ก็หาใครเป็นนายกต่อไปไม่ได้ก็ให้ไอ้ลูกคิปโปไอ้หมูเด้งมาเป็นน่าจะมีความสุขให้กับคนไทยมาก